26 กันยายน วันนี้ศาลปกครองกลางจะชี้ชะตา ทรู ดีแทค ควบรวมกันแล้วกลายเป็นมหาเทพผูกขาด หรือยังมีการแข่งขันเหลือให้ผู้บริโภคอย่างพวกเราบ้าง แต่พอทรูจับมือ ดีแทค เหลือแค่ 2 ยักษ์ใหญ่ในสนาม แล้วผลคืออะไร ราคาค่าบริการขึ้น คุณภาพบริการกลับลดลง งานวิจัยยังชี้ว่าค่าโทร ค่าเน็ตของคนไทยพุ่งขึ้น 12-16% โดยเฉพาะกลุ่มเติมเงินที่มีถึง 80% ของประเทศ แล้วใครคือเหยื่อหลัก คนรายได้น้อยทั้งนั้นแหละ ทีนี้กสทช.ผู้มีหน้าที่กำกับดูแลกลับโบ้ยตัวเองว่าไม่มีอำนาจอนุมัติ แค่ทำเป็นรับทราบการควบรวม แล้วไปออกมาตรการเฉพาะ บอกจะลดค่าบริการ 12% แต่กลายเป็นภาพลวงตา เพราะรายได้เฉลี่ยต่อหัวของค่ายมือถือกลับเพิ่มขึ้น ถามจริง แบบนี้เรียกปกป้องผู้บริโภค หรือตั้งใจให้ผูกขาดกันแน่ แล้วทางออกคืออะไร นักวิชาการบอกชัด ต้องเอาโมเดลยุโรปมาใช้ บังคับขายคลื่น ขายแบรนด์ลูก เพื่อสร้างคู่แข่งใหม่ ไม่งั้นเหล่าคนใช้มือถือก็จะติดกับอยู่ในตลาดนี้ไปอีกนาน คำตัดสิน 26 กันยายนนี้ จะเป็นเพียงคดี True DTAC หรือเป็นบทพิสูจน์ว่าประเทศนี้ยังมีใครจริงจังกับสิทธิผู้บริโภคอยู่บ้าง คุณล่ะคิดว่าศาลควรเพิกถอนการควบรวม หรือใครได้ประโยชน์ แต่ไม่ใช่คุณแน่นอน